ก้าวไปห้าก็มันไม่ได้กินเนี่ยเอ็นแล้วก็ไม่เอ็นยิงแล้วก็ไม่ตังอยู่โตกแล้วก็ไม่ตายตายแล้วก็ไม่ปอบกับปอบเก้อเก้อก้าวก็แสดงว่าแม่ตังไว้แล้วก็ยกขึ้นแหลนไปเที่ย มาจากนั้นนั้นโยมไม่ได้แล้วทีนี้นะก็เจ้าว่านี่อันตรายแล้วก็ให้กินเหล้าให้กินเหล้ากินเหล้าก็หมัดหมัดก็ก็ก็เอาหมายติ้มหวานยิงไว้กิน ตาม่อมเป็ดตากงตองตาม่อมจองตัวเป็ดตองตัวเล็กตาม่อมตราที่นังรีตาม่อเลี้ยนตาหมด
โอ้เป็นคำหนักเลย
พี่ยางขึ้นกิ่งตรงเอ้ยพี่ยางลงน้องเออลงกิ่งเยแล้วตัดมากิ่งซ้ำน้องเออกิ่งเซ่แล้วเรมากิ่งอ้อย เอออ้อยอ้างจางเออ
หลังจากมีข้าวการมีข้าวไปกบดานของเสียแปลงนาโนดในบ้านตราครับก็เลยทำให้แฟนรายการหลายๆคนมีความสนใจเกี่ยวกับบ้านตระเกี่ยวกับประวัติตำนานอะไรต่างๆนะก่อนหน้านี้ครับพี่ทัศน์ได้มีโอกาสเล่าไปประมาณ สามสี่ คลิปแล้วตั้งเรื่องประวัติความเป็นมาเรื่องเล่าอาถรรพ์เรื่องเล่าลี้ลับอะไรต่างๆวันนี้ครับพี่ทัศน์ได้มานั่งอยู่กับหรือว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่ถือได้ว่าเป็นมือหนึ่งครับในเรื่องพรานป่าในเรื่องคาถาอาคมเรื่องวิชาความรู้อะไรต่างๆชายเดียนี่เรียกว่ามือหนึ่งแล้วครับในบ้านตระวันนี้โอกาสดีมากๆสวัสดีชายเดียครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาโยกับชายเดียครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ชายเดียเล่าไล่ๆเรื่องราวก่อนหน้านี้เราก็ได้หนังพูดคุยกันนอกรอบแล้วมีเรื่องราวนุกๆเรื่องราวที่ว่าน่าสนใจไล่เรื่องครับ
แต่การเปิดป่าปิดป่าเนี่ยแสดงว่าเราปิดไปแล้วก็คือถ้าว่ามันปุ๊บนี่ก้าวไปห้าสัตว์ก็คือต้องเปิดถ้าไม่เปิดแสดงว่าคือห้ามไม่ได้กินเพราะว่าถ้ายิงสัตว์ตั้งไว้แล้ววันนี้ก็เจียดก็ไว้แล้วนี่ก็ยกขึ้นเล่นไปเสียถึงจะแหลกก็ก้าวไปถึงอะไรก็ปิดป่าไว้ ถ้าก้อยปิดป่าไว้ได้ไปถึงก็เปิดเสียก็การปิดป่านั้นก็กำพูดก้องก็ก็คือได้พระละนั่งนะ
ท่านผู้ชมใกล้เด็ดชอบเรื่องราวพรานป่าเอาหนังสือมาจดเลยครับนี่ใช่จะบอกเรื่องข้องกระต้าเปิดป่าปิดป่านี่ผมได้เรียนมา
เออ เออ ซาละนั่งก็ปิดป่าแสดงว่าก็ไปห้าก็ไม่ได้กินแล้วอาจีเกตได้เลยว่าเกตนั้นเตรียมนั้นเกตนั้นเตรียมนั้นเกตนั้นเตรียมนั้นจีเกตว่าอย่าให้ก็ไปห้าได้กินถ้าได้กินขึ้นมาแสดงว่าเคียนปักลักก็รักลักก็เคียนไปเคียนลักกันแต่ก็ไปห้าไม่ได้กินแล้วแต่ไปห้าไก่เตือนก็ค่อยไปยิงไก่เตือนได้รูเก้าก็ยิงไก่เตือนได้รักตัวแบบนี้ก็เคียนลักกันเลยนี่
เกียนเปื่อได้ใจเกียนเปื่อ
เคียนเผื่อว่าไอ้ก็ไอ้ก็ล่ะ อย่าไอ้นี่อย่าไอ้ก็นี่อย่าก็ไอ้ก็ได้กินนี่แต่แต่พ่อพ่อไม่ตื้อก็มันนั่นแสดงว่าบาปหรือไม่ใช่
บาป
เออไอ้ไอ้เปื่อนก็ได้กินกัน
สะระนั่งที่เราต้องทำอะไรมั้งกับตาต่างเลย
สาระนั่งก็ฮักไม้เลย ฮักไม้ฮักไม้ตั้งไว้ต่อไปใช้ตำบลกันแล้วฮักไม้ตำบลก็สาระนั่ง
ถึงเราต้องต้องข้อไม่ใจมันว่าเราสมมติเราอยากได้จัดได้ได้มันเตือน
อยากอยากได้จัดเลยก็เรารู้แล้วก็ก็ปิดป่าไว้เราก็เปิดได้เลย
ใช่ครับแล้วมันสังเกตได้เปลือว่าป่ามันปิดหรือว่าเปิดอย่างนี้มันมีอะไรที่เป็นจุดสังเกตมั้ง
จุดสังเกตกันตอนนั้นก้าวไปห้าก็มันไม่ได้กินเนี่ยอ่าเห็นแล้วก็ไม่เห็นยิงแล้วก็ไม่ตังอยู่โตกแล้วก็ไม่ตายก็
ตายแล้วก็ไม่พบ
อ่าตายแล้วก็ไม่พบกับพอเกอะเกอะก้าวกันแสดงอ่าอะไรว่าแม่ตังไว้แล้วก็ยกขึ้นเหลนไปเที่ย
โอ้ ถึงขนาดยกขึ้นเหรียญเลยนะ
ยกขึ้นเหลนเลยทีแรกแรกก็ยกขึ้นเหลนไปเที่ย
ยกขึ้นตั้งเลือดนั่นแหละน่าใจนะ
ปล่อยแต่ต่างอันแล้วเลยความจริงแล้วมันอาจจะไม่เห็นแต่นี้แสดงอ่ามันปุ๊บปล่อยติดตาเหมือนนั้นไปที่ไง รู้ไปแต่นี่แล้วบอกว่าไปเอาเจ้ากวางได้เจ้าแต่ว่าแล้ว ตับนั่นตรงปันกันคนเสก ตรงไอ้ก็เสกนะเอาเสกนะ ก็ปล่อยลงยากเรื่นไปเลยก็ไม่ใจเคยนี่ไปถึงยืนอยู่จริงโป้งก้าวยิง ก็ขึ้น โกกตายแบนขึ้นไป ขึ้นไปถึงอย่างยานชุดยานนะ หัวมันไปจนยานชุดนั้นแล้วนะแสดงว่าเลือดก็ไม่เย็นรอยก็ไม่เย็นไม่เย็นไรสักจริงนะไม่เย็น ไม่เย็นกันลบอ่าเพื่อนเราที่บ้านแสดงว่าจ้องคนอยู่ที่ บ้านตรา ก็ไปห้าเหล่าก็ไม้รุงเจ้าไม้ จิตปักบัวเก็บอ้อยโค้งใส่ป้ายเต็มป้ายแล้วอ่ะลบเลยแล้วอ้อยโค้งแล้วลบแต่ผมนึกขึ้นได้แล้วว่าเออมันแรกว่า ตับปันคนเสกแต่ยังมากก็กำไม่เปล่า ก็เกี้ยวมากเกี้ยวปลูกออกไปถึงตังแล้วถึง แรกหมูหมูหมูพิษปลังลักหน้าก็มาลาตูดแสดงว่าพิษไปแล้วที่ตำปลือก็มาลาตูด ก็นั่นไปแรกตังอยู่นั้นกวางนะ
อืม
แต่กลับลงมาเอ็น
ครับ
ไม่เอ็นเลยไป
ตั้งตั้งอยู่เก๋ๆนู่นนะจ๊ะนะ
ตังอยู่นั้นตังอยู่นั้น
อ่า โอ้
การแม่เตียแม่ก็เตื้อเตื้อจัดกับตับมันป้าร่องเสก พวกมันเอาเสกนึงตังมาก็เสก ตัน
เออแปลกนะจ๊ะนะ นี่ผมฟังได้ทั้งคืนนี่เรื่องราวเป็นนี่เลยครับว่างนี้กับใจว่างนี้ยังมีการเปิดป่าปิดป่าอยู่ไหมใจอยู่กับไม่นี่
ยุคนี้จะได้ไว้นี่ไม่เลยจะได้ว่ามันไม่คนใดเลยแต่กล่าวนู้นดั้งเดิมเลยก็ปิดเดียว ปิดก็จะได้ว่าปิดป่าเหมือนกับพวกว่าไปยิง ไม่ได้ไม่ได้กันลบมาถึง ป่าจะไม่แอนนี่แหละก็เอา ก้อยก้อยของนี่ผีแต่พวกไม่รู้ว่านะนายก้อยก้อยไปน่วงมีมีเนื้อเนี่ยไปแกะกันแล้วก็ตีซาแล้วก็ปิดป่าไปเสียแล้ว แกะกันกับแกะป้าไปเลยก้อยก้อยไปถึงแกะแกะ แกะแล้ว แกตั้งไว้ตาแกไม่ได้หายก็ได้ พวกมันไปเหลา ไปเหลาก็กวาง <laughs> ป่าก็ตั้งได้ทำสี่สิบรายได้กำเล่นในป่าอันเลยโป้งกาวกว่านู้นก็โป้งกาวกว่านี้ก็โป้งกาวยิงก็ไม่ไม่ตก
ไม่ถูก
ไม่ตก ก็ลบ ลบก็ลบประมาณลบประมาณก็แกตื่นมิ่นก็ตามแล้วปั่นบื้อเดียว ก็ผมว่าก็ลุยชาติกวางตัวนี้แต่ว่ายิงไม่ได้เว้ยมึงไม่บอกกูแต่นี่ว่ากูจังไม่ได้เว้นกูไม่ได้เนี่ยไก่ได้ว่าดี <laughs> ดีดี <laughs> ก็เดินไปยิงก็ได้แล้วไปยิงลาวนะก็แกปล่อยก็แกยิงได้ก็เราไปตีนักก็เราได้แล้ว
อ๋อคือแกตั้งไว้ว่าต้องให้แกได้ก่อน
เออเออต้องให้แกได้ก่อน <laughs> นั่นก็
อ๋อ นะ
ตันเนี่ยตันเลย
ครับครับ
อยู่จากความรู้ไม่หาย การจับผึ้งโบราณกันเริ่มเริ่มก็กว่ากำหว่าก้องก็ว่าแป้นดินเนาะเออตาลูกบา ก็มาเป็นแป้นกว่าตาใบบอนแต่แป้นดินแต่แรกก็ตาลูกบานี่แสดงคือแป้นกว่าตาใบบอนก็ตั้งยาก้ายาก้าอย่างก้อนเปื่อนนี่ก็ตั้มไรก็เอายาก้าเว้ย
อ่า
ยาแก๊สมอนเอายาแก๊สมอน ตั้งก้อเกรินจิ้นตอนตั้งหน้าตาร่นก่อนตั้งมาอยู่วันตองเลยไปล้าง มันน่ะเป็นลูกก้อง ไพรร่วนโจปึ้ง
ครับ
นางปึ้งก็เหยียกนางดำก็เหยียกนางพิมผ้าก็เหยียกมันนั้นถึงจะแล้วก็
ครับ
ก็ให้คนจนกับมันจน
ครับ
ก็ให้คนรวยคนจนเสียใจ ก็แค่ทราบไอ้เป็นปึ้งถึงไอ้ไปอยู่ตอนไม้ตอนตอนไม้ได้แต่ว่าโบรนขึ้นได้แต่โบรนขึ้นไม่ได้อย่าอยู่ลบมันกลัวลงที่หน้าป้าต่างมันเลยแต่มันอยู่ต้องเอาได้ ไม่เกินความสามารถต้องเอาได้ถ้าเอาไม่ได้แสดงว่าลบมันก็กลัว
กลัว
กลัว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 ไรไกวไรตานี่กลัว
อ๋อ
หลุดลงโทษมันนะ
ครับครับ
อยู่มากันทีนั้นนะก็ว่าส่วนตีน้องเออก็โลก็เหยียบรักแต่ก็ก็ก็เลิศแล้วก็มีคำว่าส่วนปากโลกรองราตนาไว้ไพรเจ้าดงปรุงเจ้าป้า กุมกาเติร์ดในคืนนี้ อันได้แต่ว่า ไอ้พวกก็ตั้งก็ตั้งโบรนก็ตามโบรนตามโบรนแกก็แล้วไอ้มากลุ่มโลกกลุ่มล้านแล้วไปเอาพึ่งส่วนเตือนแล้วก็เหยียบรากส่วนปากโลกรองรัตนาไว้พระเจ้าดงปรุงเจ้าป้ามากุมกาเติร์ดในคืนนี้
อ๋อ มันเป็นคำว่าตอนที่เราเวลาไปจับปึ้งใช่ไหมครับใช่
โจ อันนี้ ไปจับพึ่งอันนี้เริ่มรวมกันแล้วตั้งแผ่นดินเราเออตาลูกบานนะอันเริ่มรวม
อืม
ตั้งแป้นกว่าตาใบบอนก็แป้นกว่าตาใบบอนนี่แต่เด็กกัน
คือไอ้ไอ้มันหยอกันนะเล็กลงมานั่นเลยนะใจนะ
อ่า อ่า พอลั่งมาจากนั้นก็ เรือนเรือนเลยหรือว่ายนางตรณี แม่ก็พึ่งแป้นเต้ากันแล้วเตียน
ครับอ่าได้กันเลย
<laughs> เอาลั่งกามาเออมาเป็นแต่นรองตีนจากมนุษย์คนต่างไล่ รองตั้งเลยตีนยิ่งพอยอดมิงมารองตั้งตีนใจรองตีนจากมนุษย์ต่างต่างไล่รองตีนก้าเทิดพวกตะนายนายตำรวจเลยแต่เด็กแต่เด็กก็ต้องมาจ่ายบรูนั่นคือจับไม่ได้แล้วแต่เดี๋ยวมันจับได้พี่
แต่ก็ต้องมีกำการบ้วนก่อนใช่ไหมครับใจ
ช่วย เออ เรื่อยเรื่อยเลยลูกว่ายนางตอนนี้แม่ก็ปุงแป้นพอลั่งก็มาเป็นแตนมารองตีนเจ้ามนุษย์ตนต่างไล่ รองตั้งเลยตีนยิงว่ายอดยิงมารองตั้งตีนใจรองตีนมนุษย์ต่างต่างไล่มาตีนก้าเติดพวกตะนายนายตำรวจเลยส่วนตีนเร็วเจียวลูกเหยียบรากเอ้ยส่วนปากลูกรอง รองรัตนา เออเรื่อยเรื่อยหรือว่ายนางตอนนี้แม่พึ่งพึ่งแป้นนั่นแต่ก่อนเอาลั่งเอามาเป็นแตนรองตีนเจ้ามนุษย์ตนต่างไล่รองตีนมนุษย์คนต่างไล่รองตีนก้าตืดพวกตานายนายตะวนเอ้ย เอกโยจวนตีนโลกก็เหยียบรากเอ้ยจวนปากโลกรองรอรัตนา เอ้ยไฟไฟเจ้าดงและเดพงเจ้าฟ้าแล้วมาคุ้มกาเติดในคืน เออนี่เอ้ ย ส่วนตีนเลยเด้โลกก็เหยียบรักเอ้ยส่วนปากโลกร้องร้องก็ตางเอ้ยตีขึ้นเอาเลยเลย ในตู้เลยเด้เดี๋ยวตันปางว่าเลขเตเลขต่างเอ้ยไอ้กาผล เอ้ย มาเรียกอยู่เลยเด้ตำลำตอนเราปลายหายกาผล เออในคืนนี้เอ้ย โลกก็ขึ้นเหนื่อยหนักเอ้ยโลกก็มาหยุดปักเตรียมปางชุมเอ้ยเพื่อนตาเลยดีแต่บนนุ่มมาคุมโลกเติดหน่อยคืน เออนี่เอ้ย ลุกขึ้นมาชุดจอมเอ้ยมากรมไม้อยู่อันตองชุดแล้วนั้น <laughs> จอมไม้อยู่อันตองที่กิ่งตรง เอ้ยกล่อมเจ้าเลยเดโรวงเรากล่อมไม้น้องมาลง เออใจเอ้ย ที่อย่างขึ้นกิ่งตรงเอออย่างขึ้นดูแหละ
ครับ
พี่ยางลงน้องเออลงกิ่งเยแล้วตัดมากิ่งซ้ำน้องเออกิ่งเซแล้วเรมากิ่งอ้อย เอออ้อยอ่างจางเออ <laughs> ไปถูกกิ่งเหรอ
ครับคือมันเวลาขึ้นมาจับผึ้งนี่ใจต้องมีคนที่ถ้ารองแบบเป็นเลือดแบบนี้ใช่ไหมครับ
เออรองก็โบกโบกขึ้นด้วยก็รองได้โบก
โบขึ้นก็รองได้ใช่ไหมครับ
เออโบกโบกไปอยู่ใต้ก้นก็รองได้
เขาเลือดมันเป็นการแบบการ
เลือดก็กลมไอ้
การกล่อม
ไอ้หนังไอ้ไอ้หนังดำมันนอนเออ
อ่า ครับครับไอ้ไอ้ปะยาพึ่งไอ้
ไอ้ไอ้ประหยัดฟุ้งมันนอนอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวครบเดี๋ยวใจแล้วแสดงว่าก็นอนหลับ
ไอ้พึ่ง ครับครับ โอ้วันนี้ถือว่าเป็นศาสตร์ที่ว่าแบบผมกว้างใจรองให้คนป้องรอด <laughs> รอดกลอนเลยอ่ะก็คลั่งนะความใจคลั่งมีไอ้เห็นเลยไหมนะอาจารย์นะอยู่กับแม่นี่นะเรื่องการเลือดผึ้ง
มันไม่มีแล้วมันไม่
แต่ว่าใจแต่เด็กตอนจับผึ้งนี่ก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เออตั้งแต่ปานนี้
พอทำแบบนี้แต่มันดีไหมอาจารย์มันพอทำแบบนี้ดีใช่ไหม
มันดีแล้วเพราะว่าโจ้แต่แรกมันก็ก็เจอแล้วว่านั่นกงคนเนี่ยกลุ่มกองเลย แสดงว่าตาม่อมเป็ดตากงตองตาม่อมจองตัวเป็ดตองตัวเล็กตาม่อมตราที่นังรีตาม่อเลี้ยน ตาหมด
โอ้ถูกซ้ำหนักเลย อาจารย์นะ
เออหมดเลยแต่
ศักดิ์สิทธิ์ต่างเพศ
เออสักที่จะไปออกเจอหมดแต่ก็ออกก็ก็ว่าไปในอันแล้วแล้วว่าไปในในกำเลือดอันแล้วแล้วสิบนิ้วลูกก็ยกมือไหว้เอ้ยลูกก็ไหว้ตัวแรกพ่อก็ใจดี
คือออกเสียงหมดนะอาจารย์นะ
เอ้ยตอนตั้งตัวที่แล้วพ่อเออนั่งรีแล้วคืนนี้พ่อก็มา เออมากุ้มโลกเอ้ย
อื
ว่าไปไหนนั่นแหละแสดงว่า
เหมือนร้องเพลงกล่อมหลวงนะใช่ไหม
เออมันแหละ
กินอะไรประมาณนั้นนี่คือหมายถึงแบบไปจับผึ้งยวนหรือว่าผึ้งหน้าป้านี่ต้องทำแบบนี้เม็ดใช่ไหมครับใจ
ต่ำต่ำ
พอได้เราหมดขึ้นซึ่งเราได้น้ำผึ้งแล้วต้องต้องทำได้เลยมั้งครับใจนะ
ไม่ได้ดำพึ่งแรกก็ไม่จะต่ำร้อยแต่แล้วแต่อันนั้นนะก็แต่ก็ก็ก็บอกว่ามากินกันแล้วพวกไอ้พวกต่างมัดนั้น
อ๋อคือต้องตั้งตั้งให้กินกันเลย
เออต่างก็มากินบอกก็มากินเลยต่างมัดเลยแสดงก็มากินเลย
เมื่อพอได้น้ำผึ้งได้ได้มาแล้วก็ต้องตั้งส่วนหนึ่งไว้ให้กับเจ้าที่เจ้าต่างหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้แต่ผมเกิดไม่ตันรุนใจจริงได้เห็นเรื่องราวแบบนี้นะถ้าว่า
เออ ได้มัน โอ้โอ้นุกเลย
ศึกษานะจ๊ะนะ
เออ
นี่เราเรียกการเลือดใช่ไหมครับใจการเลือด
ก็ก็อยากเลิศพึ่งแล้ว
การเลือด
หลับไปผมหลับไปกันเหนื่อยนี่แสดงว่าเออบัวแดงมันจ่ายเลือดก็มันเลือดไม่เป็น
อ๋อ
ทำจ่ายให้เลือดเหนื่อยนี่
ถึงใจตาเลือดนะครับ
เออตาเลือดเลย
เราไม่เตือนเตือนของป้าใช่ว่าหอมคำซึ่ง
อืมไม่เตือนตั้งแต่ฟ้าแล้ววิ่ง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 
ครับ อืมนึกแรกนะเรากุบเดินป่าซึ่งมีคนจับผึ้งซึ่งเขาเลือดกันอยู่นี่นะ
เออ
<laughs> ร่อนนะนะใจนะ
เออแล้วแต่
เลือดผึ้ง นี่เลยก็เป็นศาสตร์วิชาความรู้ที่นี่คือส่วนหนึ่งกันที่ผมตั้งใจมามาหาใจเดียในวันนี้นะเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิชาเนี่ยกล้องปลานในการจับผึ้งหรือว่าการเปิดป่าปิดป่านี่ผมเชื่อว่าคนรุ่นหลังเขาไม่ไม่ไก่ตั้มกันแล้วนะใจนะ
ไม่
เออผมเชื่อว่าถ้าถ้าเคยแต่ว่า
บางทีก็ก็ต่ำเรื่องก็ไม่ใจรู้
ครับ ก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษา
เออก็ไม่ได้เรียนก็ไม่ได้รู้อันมันเลือดนี่แสดงว่าหมดแล้วแล้วจูเละตายไปแล้วก็จบไปแล้วแล้วก็จะแต่จูเละก็แกเลือดได้ก็ก็ว่าตากันเลยสองคนแกนะแสดงว่า
อ๋อมีการว่าต้านกันนะครับ
เออตากันแล้ว แกตอนหนึ่งพุ่มตอนแกตอนพุ่มตอนนั่น
เออ
นุกเลย
นุกนะจ๊ะนะ
เออ
คนเดี๋ยวจับก็จับไปเลยนะคนเดี๋ยวเลือดก็เลือดไป
จับไปเลยแต่ ตั้งแต่จับเองแล้วไอ้โจออกไปเจอโผล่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 แล้วใจหนังดำโผล่แล้วคือนอนนอนก็นอนเอ้ยบัวพวกเลยเดลูก่อนเจอน้องมานอน เอ้ยไอ้ไอ้เอ้ย ทีนี้ต้องดอกแล้วน้องเอ้ยกายไอ้แล้วกองใจกายแล้วใจกบนะ พาลูกบายลงนอนเออเปิ้นก็โตตาเออลุงดินแล้ว
ตอนเวลาจับแต่แรกกันใจใจมีอุปกรณ์ได้
ไม่
ไม่ไม่นะ
ไม่เชื่อก็ไม่ใจใจ
เตือก็ไม่ใช่
ไม่เอาพาตุ้งจุงเวนก้าวฟังว่านก็เอากันเลย
นั่นนะ เออไม่เหมือนทำไมนี่นะเดี๋ยวออกใน YouTube เราจะเห็นหมดปลานพึ่งอะไร
ไอ้นู้นก็ใจแต่ว่าในโยมันใจพื้ได้ละพึ่งไม่ใจไม่ได้แต่พวกมันแต่เด็กก็มันไม่นี่แต่โยก็ไม่แล้วเด็กก็ไม่ใจแต่แต่เชื่อนี่แต่เด็กกันยุ่งเลยนะทีนี้มาอยู่วันเดียววังยำยำมันโจใหม่
ครับ
ฮันมันลงเป็นรอยตอนเดียวไอ้โจ เตะซานั่นลง เป็นรอยกันไม้ก้านางที่ตั้มโกมันเลยผมไปตีโยโย่กันนะแต่แค่นั้น
มันกลั้นนะจ๊ะ
ลงเป็นรอย ลงเป็นรอยเหมือนกันนะ ชวนมาอาจารย์ตอนนั้นก็แต่เด็กตัวเล็กมันก้ามาอยู่กับแกเป็นโจรเลยแกแกนี่มาแล้วเหมือนกันแกไม่ใช่โจรนะแกนี่มาเพิ่งเกิดโจรนี่เป็นเมื่อเมื่ออาจารย์ไอ้โจ ไอ้ไอ้ถ้วยเจอ จุ่มเจอตอนนี้ว่ามาเปื่อนเปื่อนมาอาจารย์นะตึงก็คิดไอ้มาอุกเตจ้านะคิดไอ้มาอุกเตจ้ากัน แสดงว่ามันมาถึง บ้านไหนดำไหนดำวันเทศแกก็แต่แกแกชวนเหมือนกันไหนดำก็ที่ก้าวไปอยู่
โจรกันนะ
แต่ตึงแต่แรก เมียแกว่าจะยกขึ้นแหละมั้งก็ไอ้นู้นมาเดียวนู้นนะตึงแกไม่ไหวแกกลั้นกลางแกยกขึ้นแกกลางเออโจรนั้นอกดกอ่อนจัดเลย
อ่า
ดกอ่อนหมด แต่โจรนั้นลบลบไปตึงอ่ะอุกแกคนนี่แกป้าโจรมาอุกว่าดำมาเลยอุกอุกคนนั้นลบไปเดี๋ยวเวียลบไปวานนะคือแกกลางกันไม่ใช่แกกลางเพราะว่าคนแต่เล็กกันนะ
ครับครับกลางแบบมีตะบะมีวิชาอาคมมันนะใช่นะ
เออมีเออมีมีมีกาตาก้มอะไรนะ
ขนาดกลางอะนะใช่นะ
กลางนะกลาง
อ่า
โยมากเตียนั้นเลยมาโยเตียมาโยเตียนั้นเลยโยโยมาโยบ้านว่าดำมาเลย โยมาเรื่องเลยว่ามาแต่ว่าไปเป็นปัจจาจักริดจักริดก็อยากกุมกล้องนะมาช่วยมาอย่าโยอยากกล้าเลยโยมาเป็นมาแต่อุกก็เตียเนี่ยนั่นเลยแหละตองยาวตองว่าปลอนปลอนก็ตัวนั้นนั่นแหละ อ๋อลบไปไปต่างบ้านจ้าไปต่างบ้านจ้าก็ได้ยังเตียนโบบานจ้านั้นโยไม่ได้เลยพอเจ้าหน้าที่ไปก็จะยังก็ก็ไปหยัดเหยียดเอาเดี๋ยวนั้นแหละว่าให้ข้าวให้ก็ได้ให้โจรกินแต่ว่าตึงนายไปก็กเจ้าบ้านต้องให้นายกินนั่นได้ข้าวก็ดีเพราะมันเหนื่อยก็ไปตึงนั้นแล้วก็นี่แหละเดินไปวันตั้งก็อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ก็เลยได้อพยพออกมาโยกันนี้ออกมาโยกันนี้ก็โยมาโยมาก็ก้าวไปลาว
อ๋อ
ก้าวไปลาวไปโยไปโยก็ต่ำรายต่ำหน้าต่ำก้าวกินนี่ไปนั่นแหละเกิดก็มานี่แรกประเทศไทยกันเกิดก็มานี่แรกประเทศไทยลาวโยไม่ได้แล้วลาวที่นั่นนี่แสดงว่าต้องอพยพมาลาวออกมาโยนี่ลาวเอ้าโยไม่ได้ลาวทีนี้ก็โยอพต้องอพยพไป แตกบานแตกตะแลกกาดไปกันจะแตกแหวกย้ายไหวกันจ้าดว่างงั้นไปโยกันก็ไม่รู้กลางไหนกลางไหนพวกมันไปกระบี่ไปตัดยางกระบี่ว่าได้ก้าวมาได้ว่าได้ก้าวมาโยตึงหมาจันนั้นนั้น แก โยโยก็โยไม่ได้เลยทีนี้นะก็ <coughs> เลยก็ออกไปไปโยตามโจดตองยาวโจด ตองว่าโจดเหลา ตึงก็เขา เห็นว่ามันอันตรายเจ้าว่านี่อันตรายแล้วก็จัดอ่านเหลาตอนนั้นจัดอ่านเหลาก็ให้กินเหล้าให้กินเหล้ากินเหล้าก็มัด มัดก็ก็ก็เอาไม้ติ้มว่านนะ
อ๋อ
ยิงไม่กิน เห็นยิงยิงก็ยิงไม่กินตามก็ยิงยิงไม่
หมายถึงวันโจรมาจันนั้นนะใช่นะ
เออเจอไม้ติ้มว่านจนมาจันนั้นเนี่ยจะตายเลย
ว่าตำปลือก็ กล้าไม่ได้ถ้ายิงไอ้ยิงไม่เข้า
ก้าวไม่ได้ก้าวไม่ได้เออลูกลูกปืนไม่ก้าวมา
ถึงก็เลยใช้วิธีการสวนตะวัน
อ่า
อ๋อ มันเป็นจุดจบของโจรมหาจันทร์นะใช่นะ
เออโจรจดจดจุดจบโจรมหาจันทร์
ซึ่งแกมาอยู่ในบ้านตรานี้นานไหมครับใช่
อยู่นาน
แล้วแกมายุคเดียวกับทวดเล็กไหมครับใช่
ไม่ตัวเล็กมาก่อน
ทวดเล็กมากกว่าแล้ว
ตัวเล็กมาก่อนเบือนตัวเล็กปูมาตั้งบ้านตระนั่นไปตั้งชื่อบ้านตระนั่นแกนี่ไปแกไปออกบ้านตระนั่นก่อนไปตึงกันตีหน้าตีนอย่างนั้นเลยแหละตีชวนทำไมอันตัวนี้ แกเห็นแจงหน้าแจงตาแก อันนู้นอันนี้ก็เห็นมันแจงหน้าแจงตามันนะเนี่ย ตึงแกเหยียกบ้านตระแกตั้งชื่อบ้านตระ
ก็คือ ไกลๆว่าตระการตาเลยแบบนั้นกันนะใช่นะ
เออตาเออจะ ประกันตาเลย
ครับครับ
เอ็นแจงหน้าแจงตาแต่ตาว่าสมัยนี้ก็อยากตระหน้าตระตา
หน้าตาตา
เออนั่นไงแต่แกตั้งชื่อบ้านตระตั้งชื่อบ้านตระเลยแกออกจากนั้นแกฮักรุยฮักไม้แกฮักไม้ฮักไม้ลบมานี่แต่แกก้าวไปอยู่ปลายทุ่งตัวแรก
ที่มาที่มา ครับ
ก้าวไปอยู่ใต้จงปลายทุ่งก็ไปได้ตำหลักหลับเล่ ไปได้กับพวกหลับเล่นั่นแหละคนนี่เดี๋ยวได้รู้ว่าได้หลับพวกหลับเล่
อืม อ๋อ
ได้พวกหลับเล่ก็
อ๋อ
เจ้าอะไรก็ตำราย ตำรายก็ หมาไปเก็บข้าวลูกยังกินนมเลยกันแล้วถึงอ่ะลูกร้องพอลูกร้องก็ตัวแรกว่าอย่าร้องแล้วนัวหมางลบมาแล้วนะก็ บอกปอบแป้วหลับแหล่นั่นก็ห้าเหลือจ้าเลยก็นู่
มันก็เพราะว่า
ตัวแรกออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
เออเออออกแล้ว
บางทีแกแกกล่อมหลวงนี่นะแก
เออกล้อมลูกแล้วแต่ว่าออกแล้วถึงอยู่กันไม่ได้อยู่ไม่ได้ก็พวกหลับแหล่ลบมา ลบมาถึงอ่ะว่าว่าอยู่กันไม่ได้แล้วจูออกกาตัวแรกว่าออกเปิดเดยไม่จูออก ออกหรือตัวแรกว่ากูแกนึกได้เลยเนี่ยก็กูแลกกับโลกแล้วก็ลอกโลกว่า นัวหมางลบมาแล้วอย่าร้องนะชูออกแล้วมันว่ากำเดินเป็นจ้ามกาวกับง่ายเสียเลย หลับแหล่นั่น
ทุ่นไปเลย
ชุนได้เลย
โอ้
ชุนได้เลยตัวแรกแกอยู่ไม่ได้เลยเตียนอยู่แต่จวน
ครับ
แกก็ออกจากนั้นกันนั่นเลยเราไปอยู่บ้านตระเราไปอยู่บ้านตระก็แกตึงเวลาแกแสดงว่าทุกวันนี้ก็ว่าตายตึงเวลาตาย แต่ตัวแรกไม่ได้ตายเพราะตัวแรกแกรู้เรื่องมันแต่แต่ก็แบบอะไรก็ปลุกปลาง่ายนะแต่ก็กูกูโว้แต่ก็นุ่ย ให้ปลุกปลาง่ายแกไปอยู่นั้น อยู่นั้นแกตั้ง เกาเหลามานั่นมาจากผมได้ยินได้ยินนั่นล่าดอกล่านะผมขึ้นไปเล่นโยกอะนู่นบนล่าแกนะ
ล่าตัวเล็กกันนะใช่
ล่าตัวแรกกัน
ครับ
ก็แก ว่ามึงเอาข้าวมาให้กูกินเจ็ดวันนู้นจังล้านนะ ก็ไอ้นี่เอาข้าวมาให้กินเจ็ดวันนู้นเจ็ดวันนู้นเจ็ดวันนู้นแกกินกินเนี่ยแกแหลกยาวขึ้นปืนเลยแลบไรก้นไรหอกกึ่งรังกันแล้ว แกก็ว่าแกไม่กินแล้วข้าวมันมึงไม่ต้องมาให้มึงเอาตอกมันมาให้กินเจ็ดวันนู้นก็ล้านเอาให้เจ็ดวันนู้น พอเจ็ดวันนู้นก็ ก็แกว่ากูกินวันเดียววันนี้แหละกูไม่กินแล้วมึงไม่ต้องมาให้กูไม่กินแล้วก็วิ่งลงจากล่าเออเออวิ่งไปซ้ำกาววิ่งซ้ำกาวนั่นแล้วไปเลยนาล้าน ก็แก้วปลาแค่ก้าวปลาเป็นเสื้อ
โอ้ แต่ตอนนั้นคือร่างกายได้เริ่มเป็นเชื้อแล้วใช่ไหมครับ
เป็นเสื้อแล้วเป็นเสื้อแล้วออกเล็บออกไรออกก้นออกไรก็เสื้อแล้ว
คนมีรุงรังหมดแล้ว
เออ
เล็บก็ยาวแล้ว
แล้วยาวแล้วกากาแกปล่อยกาโยมาโยมากา น้ำควักจางแต่งมือพอแต่งมือก็ไอ้ควันล้านวางไปตั้มแต่ไปป้าน้ำควักจางไอ้กูตีที่ที่ต่างหลายเหมือนกัน ไอ้โจทัดรายเข้ามาเลยในจ้ากา ล้านรุงจางก็หลับเบ็ดไอ้เมียอุ้งก้าวกอดอ้อไอ้แล้วไปหลายกาเมียต้าว่าเลยรู้หลับเบ็ดไปน้อยได้หลับเบ็ดน้ำว่าเจ้ากาพวกว่า ไปแล้วน้ำแต่งแล้วก็ได้เจียดได้
อ่า
เกี้ย กาเมียอุ้งก้าวได้ทุกก็แกกอดอ้อปล่อยปล่อยก็ให้กว่ามือในตั้งให้กว่ามือในตั้งกวกลุ่มเลยทีน้ำกวากจางแต่ง กาแกหนังลงป้า ป้าจัดกะดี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 ก็ดีออกแล้วต่างน้องต่างน้ำก็ออก กะแกแรกคนเดียวแล้วออกแล้ว แกยกไปอันนี้แกไปหลาย
กับเสื้อนะครับ
ไปหลายกันแก วันเย็นนะยินงูงูงูรอบตั้งเสื้อแล้ว
อ๋อรบกับเสื้อ
รอบเสื้อแล้วตัวแรกก็เออรอบเสื้อแล้ว
ตัวเล็กกันนะ รบกับเสื้อเสื้อจริงใช่ไหมครับอาจารย์ครับครับ
เสื้อจริงรอบเสื้อจริงแล้ว คือแต่แรกมันก้าวไม่ได้ในจานั้นแสดงความเจ็บความกายนี่ก็แสดงก็กายน้ำคนที่ก็ไม่รู้นะก็ว่าบ้านตระได้เลือกเอาไปยบนั่นคือกายน้ำไม่ไม่เกี่ยว คือกายน้ำมันแสดงว่ากายไม่ได้เพราะรุงเจ้าเพราะว่าเจ้าเจ้าแกเดินเวียนบ้านซ้ำหลบกลางงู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 พอจึงจัดแล้วก็ตาว่าต่างเลี้ยนแกหักไม้ไว้อันหนึ่งดมต่างไว้ ตาว่าต่างปัตตาลุงหักไว้อันอันดมต่างต่างตาตูนะหักไว้ไม้ไว้อันหนึ่งดมต่างคือก้าวไม่ได้
เพื่อเพื่อให้ไม่มีโรคไปก็เจ็บได้เข้าในบ้านตระ
เออไม่ ไม่
แสดงว่าตัวเล็กนี่แกปกปักรักษาบ้านตระแก
เออ
แกโก้บ้านตระนั้นนะผมว่านะตัวเล็ก
เออวันพระก็เปิดเปิดบ้านแกนี่แกตั้งที่นั่นก็ที่ก็สร้างล่าให้ติดตอนโดตอนโดนะ
ครับ
อันแล้ววันนั้นนี่จะมาขี้วันที่นี่แต่ว่าล้านตุ๊ดหลกว่าดำไปปลุกบ้านเนี่ยตรงนั้นแล้วแก่แล้วแต่แต่ล่าเลย เขาว่ามันดังมาแต่เข้าหลอด งู งู งูงูกลางมา มามันกลางนัดมันออกไปแล้วออกไปแล้วมันว่าเต่าดงได้กันมาเนี่ย
เรื่อง
ไม่รู้เลย
อ๋อ
มาตึงตอนโดนก็มาตึงตอนโดแต่ล่านั่นก็ให้เนี่ย
อ๋อ
กลางเรื่องกลางอ่ะเจ้าตึงแต่แล้วนั้นมันแรงว่าลั่นทุนมันแรกว่า ตกลงอย่างเลยตัวแรกมันว่าไม่แล้ว
ครับอ๋อว่าแบบตัวเล็กอย่างเลยไหมแล้วนั่นนั่น
เออ อย่างเลยตัวแรกอย่างเลย
อ๋อ แสดงว่าอย่างเลยแกมันมาแสดงเห็นว่าอย่างเลยแบบนั้นนะอาจารย์นะ
เออ เอออย่างเลยแต่แรกแกโจไปก้อยแต่ตอน ว่าแต่ริมบ้านผมแต่หน้าบ้านนั่นก็บอกล่าไปก้อยแต่โกบโปร่งว่าเนี่ย ถึงว่าลี ปีแต่หมานี่แกไปก้อยเปล่าเลยโจ ออกจากโกนว่านั่นแล้วก็เป็นต่อเป็นตรงหน้าล่ะ ไป ล่าตัวแรกนั่นแหละว่านี่แกทุบสมัยป้อยปังก้าวปังก้าวปังก้าวปังก็แกหยุบหยิกทุบตึงล่าไปตึงอย่างตอนประกูตอนตอนประกูว่าเอก็เหยียกอย่างตอนประกูตอนนึงพอว่าจุ่มต่อปตอนประกูนั้นของชู้นะ
อ่า
<laughs> พอกลับมาให้ควัน กูบายเอ้ยเหมือนอยู่หลายวันเลยมารีมหนวดอ้ายกูบายเอ้ยว่าว่าว่ารีตีแก่ตายเลยว่า
เออหนวดไอ้ก่อน
เออแต่ถ้าว่าเป็นงูบองล่าจริงๆก็ตาตุกหมายป้อยกับตาย
ครับครับแต่นี่เการุ่นไปเจ้ย
เออช่วยหน่อยสิ
ยังล็อกมาเกากันกันเลยนะ
เออ
หนวดไอ้เลยหนวดไอ้
เออเออหนวดอ้าย
หนวดไอ้กับไม้ได้ไม้ไปเลย
หมายป้อยบายอยู่
นี่เลยครับท่านผู้ชมเรื่องราวของ เรียกว่าตำนานของบ้านตรานะจ๊ะนะ
เออ
วันนี้มีหลายๆข้อมูลแต่ไม่เคยเล่าก่อนหน้านี้เราเคยมาสัมผัสใจเดียวหนึ่งแล้วนะเรื่องของตำนานบ้านตราแต่ว่าบางเรื่องก็ไม่เคยเล่นนะจ๊ะนะเรื่องที่โน่นนะ
เออไม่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 จัดเจนเลย
เออนี่แหละครับเรื่องราวของโจรมหาจันทร์และก็ประวัติของบ้านตระคร่าวๆนะครับ